สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับในขณะที่คุณผู้ชมกำลังรับชมคลิปวิดีโอเนี่ยผมน่าจะกำลังเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งผมจะไปทำธุระด้วยบวกกับเดี๋ยวหาโอกาสพักผ่อนเลยละกันเพราะว่าอยู่ราชการสามวันนะก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอาจจะได้แวะไปหา เอฟ ซี แถวๆนั้นนะฮะถ้าเจอนะฮะช่วงนี้รู้สึกว่ารู้สึกดีใจมากครับเดินแถวจังหวัดกำแพงเพชรบ้างจังหวัดใกล้เคียงนครสวรรค์อะไรบ้างเนี่ยครับผมมี เอฟ ซี แบบจำได้มาขอถ่ายรูปโอ้โหผมดีใจมากนะขอบคุณมากเลยที่ยังจำกันได้นะครับแต่ว่าตัวจริงก็คือจะอ้วนเต็มกล้องนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมนะอ่ะคุณผู้ชมก่อนที่วันนี้ผมจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมจะพามาดูเรื่องหนึ่งซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอาวันนี้ไม่เน้นขายก็อ่ะไม่เป็นไรไม่เน้นขายนะครับใครอยากรอดูของหายากของเก่าเดี๋ยวรอดูในคลิปนี้นะครับ แต่ว่ามีเรื่องต้องเคลียร์ให้จบก่อนนะครับเพราะไม่จบสักทีก็คือผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดจะเอาของมาให้ผมดูที่จะซื้อขายกับผมเนี่ยนะปกติแล้วผมไม่รับเช็คเก๊แท้มีดหมอนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็เป็นห่วงเป็นจรรยาบรรณของผมด้วยนะเพราะว่าคนที่ทำร้านมีดแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นจรรยาบรรณนะถ้าอยากเช็คเก๊แท้เนี่ยไปออกบัตรดีกว่านะครับอันนั้นชัวร์เลยนะครับนะของผมผมไม่รับนะครับผมจะรับผิดชอบแค่ของที่ผมรับรับมาเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็ถ้าจะส่งของมาให้ผมบูชาเนี่ยนะครับต้องคุยกันในไลน์ก่อนให้รู้เรื่องทักหาคุณแม่ก็ได้แม่ครับมีของอยากขายให้ครูอ๋อนะลองดูซิว่าได้ไหมก็ส่งรูปภาพมาถ้าผมโอเคค่อยส่งมาไม่งั้นผมต้องส่งกลับไปหลายรอบผมเปลืองตังค์นะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยจะมีตังค์อยู่แล้ว <laughs> ผมส่งส่งกลับไปอีกก็เปลืองตังค์คุณส่งมาก็เปลืองตังค์นะเพราะฉะนั้นไม่ได้นะคุณส่งมาแค่ชิ้นเดียวที่เรื่องของเรื่องอ่ะผมมีคนหลายคนพยายามส่งมาแบบนี้คุณคิดดูวันนึงสิบกล่องกล่องละสามสิบบาทเนี้ยส่งกลับไปบ้างอะไรบ้างโอ้โห เรียบร้อยนะฮะหลายร้อยเพราะฉะนั้นอย่าส่งมานะครับประดุจดังวันนี้ อ่า นี่นี่นี่คุณผู้ชมฮะมี story มีผมมันมี story อยู่แล้วนะอ่ะลองดูครับ ผมบอกประจำว่า นะอันนี้ส่งมาแบบไม่ได้บอกให้ส่งมาเลยเอามาให้นะ ผมเองก็อ่ะโอเคให้ก็ให้นะครับมาดูดิว่าเป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะในเมื่อส่งมาแล้วแล้วผมก็บอกไปก่อนนะว่าอย่าส่งมาอีกนะครับคุณผู้ชมส่งมาแล้วไม่พอครับนะ โทรมาหาผมโดยตรงเลยนะมีเบอร์โดยตรงด้วยไปเอามาจากน่าจะเป็นจากคลิปเก่าๆนะบอกว่าอาจารย์ เดี๋ยวคิดอาจารย์ไม่แพงเลยนะยกชุดเนี้ยนะเขาขอเลยนะยกชุดเนี้ย ขอได้ไหมขอ สองพัน อาจารย์ไม่แพงนะไม่แพงเลยอาจารย์ลองไปดูแต่ละองค์ได้เลยเนี่ยแต่ละองค์ที่ที่มาเนี่ยนะเนี่ยอาจารย์ลองไปดูเลยอาจารย์ปล่อยได้องค์นึงเป็นพันกว่าโอ้โหคุ้มเลยพอดีเขาเดือดร้อนอยากใช้เงิน นะซึ่งผมก็บอกพี่มันไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ได้หลับหูหลับตามาแบบเพื่อปิดนะพี่ไม่ใช่ผมปิดที่กล่องเก่านะกล่องดูเก่ากล่องดูเซอร์แล้วผมปิดแล้วผมมาปล่อยไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกอย่างที่ผมปล่อยเนี่ยผมศึกษาทั้งหมดนะครับก่อนที่ผมพี่ๆจะเห็นผมขึ้นวิดีโอต่างๆมีดพับหรือมีดหมอหรือต่างๆเนี่ยผมดูประวัติดูละเอียดดูทุกอย่างที่ควรจะดูเพราะผมมาบอกแล้วว่า number one คือ เอฟ ซี ผมคือ number one ที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีอะไรเหนือกว่า เอฟ ซี ในช่องนะครับลูกค้าผมคือที่หนึ่ง เอฟ ซี คือที่หนึ่ง นะพี่จะเอากำไรมาเป็นที่ตั้งไม่ได้เพราะผมบอกแล้วผมไม่เหมือนร้านอื่นผมไม่เหมือนที่อื่น นะจะเอาแบบนั้นไม่ได้แล้วผมก็จะไม่เล่นของที่ไม่ตรงสายด้วยนะครับผมไม่รู้ผมไม่เอาเลยนะ แต่ก็ยังคะยั้นคะยองั้นผมซัดบนหน้าจอตรงนี้พี่คงไม่ว่ากันนะอ่ะมาดูฮะ ผมเริ่มจากนี้ก่อนเลยนะครับผมอ่ะกล่องแรกอ่ะคุณผู้ชมครับดูกล่องนะกล่องเซอร์กล่องดูเก่าดูอะไรนะครับผมนะองค์นี้นะเป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชติพิมพ์สิบห้านะครับนับแบงค์คือผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่า พระไม่ดีนะครับหรือว่าคนจะสร้างไม่ดีนะไม่ได้เกี่ยวเลยฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมต้องต้องแยกแยะออกก่อนนะแต่ที่ผมจะพูดถึงก็คือคนที่พยายามยัดเยียดผมมานี่แหละ คือผมก็บอกแล้วว่าพระเนี่ย มีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับไม่ว่ามันจะ ยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณมีความเชื่อแล้วคุณก็เคารพนับถือนี่นะครับผมเนี่ยนะอ่าให้ดูชัดนะครับ นะจะเก๊จะแท้ยังไงก็คือองค์ท่านนะเป็นรูปเหมือนที่เหมือนองค์ท่านแล้วยังไงท่านก็คุ้มครองอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบสบายใจเขาก็จะไปเล่นของแท้นะ ซึ่งองค์นี้เนี่ยที่บอกมาว่าปล่อยองค์ละพันองค์ละพันเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกคุณพี่ว่าองค์เนี้ยคุณพี่เชื่อไหมว่ามีในแอปสีส้มกับแอปสีน้ำเงินที่เขาขายของทั่วๆไปอ่ะเอาง่ายๆนะมีฮะมีวางขายใน Shopee Lazada พูดอย่างนี้เลย มีวางขาย นะ ดูยังไม่เรียบร้อยอยู่หลายจุดนะครับนะ คือมีวางขายอ่ะแล้วพี่จะมายัดเยียดให้ผมเนี่ยคือผมไม่รู้นะคุณมาจากไหนนะอาจจะไม่ได้มาจาก Shopee Lazada ก็ได้นะอาจจะมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ มันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะ อ่ะ ไม่พอฮะอ่ะอันนี้รุ่น พิมพ์ขี้ตาอ่ะพิมพ์ขี้ตาอีกอ่ะ เนี่ย นะ หูเหยยังไม่เรียบร้อยเลยนะ นะ เนี่ยนะคือไม่ใช่สายผมอะนะฮะ คือใน Shopee Lazada มีอะผมพูดได้ง่ายยิ่งอันนี้ผมดูแล้วนะฮะชุดนี้คือมีวางขายเลย มีวางขายเลยนะ แบบทำเก่านะของทำเก่า นะ อ่ะนี่นะครับแต่อันนี้ดีนะอันนี้ดี อันนี้ได้อันนี้ได้นะแต่แต่ไม่เอานะฮะไม่เอาบอกแล้วว่าอย่าส่งมาส่งมาผมไม่เอาแน่นอนครับยังไงก็ไม่เอานะครับ องค์นี้นะคุณผู้ชมครับเป็นพันขึ้นเลยนะองค์เนี้ยนะของเขาเนี่ยนะหลอกให้ผมเช็คเปล่าวะเนี่ย <laughs> รอให้ผมมาเช็คพระให้เขาบอกว่าเนี่ยนะแต่ไม่รู้อ่ะเนี่ยนะครับเนี่ยนะอ่ะอันเนี้ย ไม่รู้ละเนี่ยนี่อ่ะดูฮะ ผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครนะครับแต่องค์เนี้ยคุณผู้ชมนะอันนี้แท้นะแต่ว่าจำนวนการสร้างเยอะมากนะครับมูลค่าก็เลยไม่ค่อยได้สูงเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะ นะองค์นี้เป็นรุ่น กองทุนปีหกสามหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะอันเนี้ย นะครับจำนวนการสร้างเยอะเนาะก็ราคาอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับผมหาเช่าบูชากันได้นะครับ แต่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ไม่ได้บอกนะมาจากใครนะเพราะฉะนั้นชุดนี้ผมไม่ไม่ปิดไว้เลยนะครับเพราะบอกแล้วว่าจะส่งมา แล้วอย่ามายัดเยียดนะครับอาจารย์เก่ามากเก่าจริงเก่านู่นนี่นั่นคือเก่ายังไงผมไม่รู้ฮะ ผมไม่รู้ว่าเก่ายังไงแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดว่าบางอันมันมาจากแบบแอปซื้อขายอย่างนั้นที่ผมบอกไปนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่ได้อคตินะครับแต่ของเลียนแบบมันเยอะมากตรงนั้นนะ นะผมก็เลยแบบ ตัดออกเลยผมจะกันออกไม่ให้ถึงมือลูกค้า เอฟ ซี ผมแน่นอน นะอ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ตรงไปตรงมานะครับก็ไม่เป็นไรครับให้รู้ไปหน่อยว่าถ้าเกิดตรงไปตรงมาแล้วยังอยู่ขายของตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะผมพร้อมจะกอดความตรงไปตรงมาของผมแบบนี้ผมพร้อมจะกอด ความยึดมั่นของผมนะครับไปกับร้านผมไม่กลัว นะอ่ะมา คุณผู้ชมวันนี้มีอันนี้อยู่ โอ้โหแบบ exclusive มากนะ exclusive มากใครที่รอตะขอสับช้างนะครับ ถามว่าทำไมอาจารย์ครับตะขอสับช้างชุดเดิมอาจารย์ไม่ได้เอาเข้ามาแล้วก็หมดแล้วฮะ ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับผมผมผมบอกแล้วว่าของผมอะเอามาจากของแท้ก็คือของแท้ใช้งานจริงนะครับหมดแล้วก็คือหมดเลยครับนะ หมดแล้วก็หมดเลยไม่มีนะครับและนี่ก็มีแค่คู่เดียวแล้วก็คู่เดียวจริงๆนะครับที่มี story และมีเรื่องราวเก่าจริงนะเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปลักษณ์ก่อนนะเดี๋ยววัดความยาวนิดหนึ่ง ยี่สิบแปดนิ้วนะกับอ่า ยี่สิบแปดนิ้วกว่าๆพอกันเนาะยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้านิ้วนะครับผมนะ คือเล่มแรกเนี่ยจะเป็นตะขอสับช้างแบบคู่นะครับอ่ะลองดูก่อนนะดูเหล็กดูอะไรก่อนครับคุณผู้ชมรับชมไปก่อน นะรับชมเพื่อความสวยงามบันเทิงไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าสตอรี่ให้ฟังนะครับ นะตัวเหล็กเป็นเหล็กเดิมเหล็กเก่าแล้วก็ในส่วนของตัวไม้เนี่ยจะเป็นไม้สักนะครับนะ เขาเรียกว่าการกลึงแบบนี้เรียกว่าไม้สักสามตานะครับคุณผู้ชมทำสามตาทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีก นะอ่ะดูฮะนี่ ดูความเก่าของเนื้อไม้นะนะ อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องมาจากไหนนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจน อ่ะนี่นะครับ อืม นี่ นะเชือกเก่านะครับด้ามจับเนาะเป็นสามตาแบบคู่นะครับอันนึงจะมีจะงอยด้านบนโอ้ชนไม้ชนไม้ อันนึงจะมีจะงอยด้านบนครับส่วนอีกอันนึงจะไม่มีนะอ่ะแล้วทีนี้เข้าสู่เรื่องของการได้มานะครับคุณผู้ชม เล่มนี้ผมได้มาจากคุณลุงธนโชติ นะ คุณลุงธนโชติคือใครครับคุณลุงธนโชติเนี่ยเขาคือคุณลุงชาวบ้านคนหนึ่งที่ ในตระกูลของเขานะเป็นตระกูลเลี้ยงช้าง ที่จังหวัดแพร่นะอยู่เมืองแพร่นะนะเป็นตระกูลเลี้ยงช้างซึ่งก็ไม่ได้เลี้ยงช้างที่แบบเป็นปางนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเขาเลี้ยงช้างไว้สำหรับการลากนะพวกลากพวกท่อนไม้ลากซุงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะทำเกี่ยวกับตรงนี้อยู่นะลากไม้อะไรต่างๆนะครับจนกระทั่งภายหลังมาเนี่ยอาชีพนี้ก็ไม่ได้มีใครสืบทอดต่อลูกหลานก็คือไม่ได้ทำนะลูกหลานก็เข้าเมืองกันนะไปทำงานโรงงานอุตสาหกรรมนะแต่ตัวแกก็คือยังอยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วแกก็จะมีตะขอสับช้างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ว่าแกแบ่งปันมาให้หนึ่งคู่นะโดยที่คู่นี้เนี่ยนะ เป็นคู่ที่เก่ามากๆนะถามว่าทำไมได้เก่ามากๆผมบอกว่า ท่านครับนะผมอ่ะ คือครูอ๋อจากช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับนะซึ่งวันนี้ท่านก็ได้ดูอยู่นะครับท่านท่านอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบ่งปันมานะครับนะ ผมบอกไปว่าผมทำ YouTube นะครับเขาบอกเขาเคยดูของผมด้วย แล้วเขาก็ชอบนะ แล้วเขาบอกว่าโอเคมีอยู่คู่นึงที่เขาจะแบ่งปันให้และก็บอกเลยนะว่าเล่าเรื่องราวได้อย่างสบายใจได้เลยครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นของคุณปู่เขา คุณปู่เขาเนี่ยนะครับผม ใช้งานมาตั้งแต่สมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ และคุณปู่เขาเสียไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคุณคิดดูว่าผ่านมากี่ปีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนั้นผมอายุได้สามขวบนะ <laughs> นะโอ้โห คือแบบเป็นอะไรที่แบบนานมากเล่มนี้เก่าจริงนะครับนะ แล้วที่สำคัญก็คือเวลาเขาพกไปเนี่ยเขาจะพกไปเป็นคู่ครับเวลาช้างดื้อก็ต้องใช้การสับช้างนะฮะเป็นคู่ แล้วเข้าไปในป่าสมัยก่อนนะคุณปู่เขา จะ เล่าว่าเวลาที่ป่าเกิดแบบคึกหรือว่าป่าแตกอะไรเงี้ยนะครับผมนะเขาจะใช้สิ่งนี้ในการสะกดเขาเรียกว่าบางทีก็ใช้การทำพิธีพิธีสะกดแม่เคียนนะพิธีสะกดแม่เคียนคือเป็นพิธีที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตะขอสับช้างที่ผ่านกาลเวลานั้นมานะครับผมแล้วในช่วงทุกปีที่มีการไหว้ เขาเรียกไหว้ครูบาอาจารย์นะครับผม คู่นี้จะถูกเอามาไหว้ทุกปี นะนี่นี่คือสตอรี่ของเล่มนี้นะครับแล้วไม้สักนะครับผมมีการกลึงลายแล้วทำออกมาเป็นสามข้อ หรือว่าไม้สักสามปมนะครับเนี่ยนะหนึ่ง สอง สามนะครับผม เนื่องจากว่าไม้สักจะเป็นไปตามตำราของคชลักษณ์นะ ใช้ในการ สับช้างแบบที่ตำราสมัยก่อนได้บอกไว้ว่าต้องมีสามข้อนะฮะ นี่นะครับผมเก่านะอันนี้ไม่ได้ทำเก่านะอันนี้เก่าจริงนะครับ นะต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่แบ่งปันมาให้นะครับ ปกติถ้าใครจะเอาผมก็จะแนะนำว่าไปเป็นคู่เลยครับนะจะได้แบบครบคู่เพราะมันคือคู่กันนะมาเป็นคู่กันแบบนี้แต่คู่หนึ่งมันก็แพงคุณผู้ชม ชิ้นหนึ่งละ สามพัน คู่หนึ่งก็ หกพัน นะซึ่งผมก็บอกแล้วว่าอันนี้คือผมก็ช่วยเหลือเขามาเหมือนกันนะครับนะ ถ้าใครจะเอายกคู่ก็ หกพัน นะผมก็ช่วยได้ช่วยเขามาจริงๆอะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเอ่อใครจะเอาไปขออภัยที่ลดให้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าผมกักไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมเขาช่วยเข้ามานะได้ผมได้ยอดวิวแล้วล่ะผมได้ยอดวิวก็คือช่วยช่วยจริงๆนะ นะบอกไว้ก่อนนะครับ นะมีอยู่หนึ่งคู่เท่านั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกหรือเปล่านะครับใครจะรับก็ไปคู่นึงก็คือ หกพัน ชิ้นเดียวก็ สามพัน นะครับผมส่งฟรีให้รับรองเก่าเก็บแน่นอนครับคู่นี้ นะอ่ะ สาธุนะครับผมอนุโมทนาสาธุนะส่วน เอฟ ซี ที่นั่งดูนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เป็นเจ้าของนะครับก็มานั่งกับผมครับเพราะผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเหมือนกัน <laughs> เรามานั่งด้วยกันเลยฮะ มานั่งด้วยกันเลย จะได้แบบชมความสวยงามไปด้วยกันนะเพราะโอ้โห ไม่ไหวครับคุณผู้ชม หกพัน กว่าแพงนะสำหรับผมอะผมยังไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะ อ่ะต่อมาครับ ว่ากันด้วยเรื่องของครูบาอาจารย์อีกแล้วฮะนี่ อ่ะ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของหลวงพ่อผินะนะครับท่านมักจะทำวัตถุมงคลที่เป็น สายไม้ไผ่เปร่ง นะฮะสายของที่ค่อนข้างรุนแรงนะ และนี่คืออ่ะให้ดูครับ นะเป็นไม้ตะพดนะครับผมซึ่ง ทางคุณทิพย์อัครานะติดต่อมาให้ อ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม้ไผ่เปล่งนะครับเป็นไม้ไผ่ที่ หลวงพ่อหลายท่านนะครับผมนิยมนำมาใช้นะหลวงพ่อยนต์จังหวัดพิจิตรก็ใช้ไม้ไผ่เปล่งในการทำเครื่องรางของขลังนะครับผมแล้วพอเก็บไว้นานๆปั๊บเนี่ยไม้ไผ่จะค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะเอาหลายหวายรัดมาเลยเนาะอ่ะ นะครับนี่ อ่ะ มาคุณผู้ชมครับเราจะเริ่มรีวิวกันในส่วนของที่ผมได้มาเนาะจะเป็นหัวเสือสองหัวนะครับแล้วก็จะเป็นหัวหนุมานสองหัวหรือว่าลิงลมนั่นเองนะครับ เป็น ไม้ตะพดที่มีการ ทำออกมาโดยใช้ไม้ไผ่เปล่งนะครับ เป็นตัวสะกดยันต์ต่างๆนะครับผมนะโมพุทธายะ นะ นี่นะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ตอกไว้ด้วย บริเวณด้านบนจะหล่อด้วย เหล็กน้ำพีผสมผงไม้มงคลนะ ขึ้นรูปออกมาเป็น องค์เขาเรียกว่าเป็นหนุมานนะครับเป็นลิงลม ไม้ไผ่เปล่งเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเขามีวิธีการนับนะ เขาเรียกว่านับสลูกหรือเปล่านะนับสลูกไหมนะ ที่เขามีการนับถ้าเป็นแบบไม้ยาวๆเนี่ยนะครับผมเขาจะมีการนับให้ครบสามสิบสองเนาะ แต่ต้องยาวจริงๆนะข้อถี่มากๆนะซึ่งหาได้ยากนะครับ แล้วให้คนแก่ถือเขาบอกว่าคนแก่คือจะแบบครบสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมีนับหลายอย่างนะนับสามสิบสองประการก็มีนะนับแบบเพื่อเอาโชคเอาดวงก็มีนะเขาเรียกว่านับสกูนะ ผมเรียกถูกไหมถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับนะขออภัยนะ นะ เขาจะมีการนับแบบเอ่อเขาเรียกว่านับเอาโชคเอาดวงก็มีนะฮะ แล้วจะมีนับเอายศตำแหน่งนะ แล้วก็มีการนับเอา เขาเรียกว่า ป้องกันตัวอะไรเงี้ยนะครับนะมีหลายแบบนะในการนับนะครับซึ่งผมเองก็ได้ความรู้มาจากเอ่อ เอฟ ซี เนี่ยนะครับนะพี่ท่านหนึ่งที่อยู่โกสัมพีก็เคยสอนไว้แต่ลืม <laughs> โอ้นี่พูดตามตรงเลยลืมนะฮะลืมเพราะนานมากนะแล้วไม้ไผ่เปล่งเนี่ยนะครับผมเป็นไม้ไผ่โบราณที่เขามักจะเอามาทำเป็นไม้ไผ่ครูครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้แก่ๆเนี่ยนะตัวไม้ไผ่จริงๆนะครับผมจะข้อตันหมดเลยนะ แล้วแข็งแกร่งมากนะบางชิ้นบางอันเนี่ยสามารถใช้งานได้เป็น ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะครับนะ นานมากเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าอาจารย์ไม้ไผ่เปล่งอาจารย์เนี่ย แหมปลุกเสกมาทำโน่นนี่นั่นปั๊บเนี่ยอันต้องพันสามไม้ไผ่อะไรแพงจังนะถือได้สามสิบปีครับนะเฉลี่ยวันละไม่ถึงบาท <laughs> เฉลี่ยวันนึงไม่ไม่ไม่ถึงบาทไม่ใช่บาทนึงอะอยู่ได้นานมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องมองกันระยะยาวนะครับผมเนาะอ่ะ จะเป็นหัว ของลิงลมนะครับหรือว่าหนุมานนะครับ นะขึ้นด้วยแร่เหล็กน้ำพีเนาะนะ ไม่ยาวมากนะครับอันเนี้ย ไม่ยาวมาก ความยาวจะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะฮะ สิบเจ็ดนิ้วเพลินๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ยิ่งถือไปแบบนี้กลางค่ำกลางคืนนะครับผมเวลาออกไปไหนมาไหนนะ คนที่สูงอายุเนี่ยเวลาเขาชอบถือไปอย่างนี้ใช่ไหมก็คือ มันก็อุ่นใจอยู่นะมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรทั้งที่มันก็คือมีอาวุธอย่างอื่นที่อุ่นใจกว่าเนาะนะแต่ว่าเคยเหมือนกันนะครับบางทีผมลืมของไว้หลังบ้านหลังบ้านมืดๆเงี้ยนะครับผมก็ถืออะไรสักอย่างหนึ่งไป หลังบ้านนะครับผมถือไม้ไผ่เปลงไปเนี่ยไม่น่าเชื่อว่า ใจคอดีขึ้นนะใจคอดีขึ้นเลย นะอีกแบบหนึ่งจะเป็นหัว ของเสือนะครับผมซึ่งหัวเสือเนี่ยก็ก็เหมือนกันนะครับพิธีปลุกเสกเดียวกันเลยนะครับนะ พิธีปลุกเสกเดียวกันจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีแค่อย่างละเก้าสิบเก้าชิ้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเขามีการทำให้ลูกศิษย์ลูกหาแจกกันไปหมดแล้วนะฮะเขาบูชากันไป นะอย่างนี้ปล่อยบูชาที่เล่มละเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับคุณผู้ชม นะแพงหน่อยแต่ของครูบาอาจารย์ปลุกเสกนะครับเนี่ยนะ เขียนอักขระนะครับท่านก็ตั้งใจปลุกเสกเนาะส่วนใหญ่ถ้าเป็นของพระนะครับถ้าเป็นอย่างของหลวงพ่อหลวงพ่อพินะเนี่ยครับที่ได้ไปเนี่ยเขาก็ไปบูรณะวัดไปทำสาธารณประโยชน์ก็เป็นบุญกุศลของท่านนะ ก็คนที่ได้รับประโยชน์ก็คือชาวบ้านที่เขาได้ มีสถานที่ในการปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆเนาะนั่นก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ นะ นี่ ท่านใดสนใจก็ เอาไม้ตะพดแต่ว่าหัวหัวเสือผมจะชอบนะหัวเสือสวยดี เนี่ยหัวเสือสวย เนี่ย ถือได้อะไรได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมรอมีอายุสักนิดนึงผมจะถือเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยววันหลังต้องต้องลองแต่งตัวให้เข้าแล้วก็ถือไม้ตะพดเนาะนะรู้สึกชอบเหมือนกันนะทำไปทำมาแล้วรู้สึกชอบแหละนะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้สั้นไปครับคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งสี่อันเนี่ย ชิ้นละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะมีแค่นี้นะครับมีแค่อย่างละสองนะเพราะว่าเขาปลูกเสกมาจำจำนวนจำกัดนะครับแล้วแล้วชาวบ้านเขาก็บูชากันไปบ้างลูกศิษย์ลูกหาไปบ้างเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วมั้ง นะถ้าอาจจะไม่หมดก็อาจจะหาได้อีกนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้ายังมาแก้ ยังไม่ชอบนี่มายาวๆอย่างนี้เลยฮะเนี่ย นี่ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่นะ เป็นเหรียญพ่อรอห้าอย่างเงี้ยพันสามคุณผู้ชมข้อเนี่ยเขานับข้อนะครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดข้ออย่างเงี้ยนะครับเขาก็นับเป็นข้อนะ นะ นี่ เขาจะนับอะไรนะขุนนางพญาอะไรสักอย่างนะ <laughs> จำไม่ได้แต่ขออภัยด้วยเขาสอนมาทีนะครับนะสอนมาทีนะนับนับจำไม่ได้นะครับแต่ว่าครูบาอาจารย์เขานับมาให้แล้วนะครับแต่ละข้อมีจริงๆแล้วเนี่ยผม เขาเคยบอกมาว่าแต่ละชิ้นนะครับที่ทำออกมาเนี่ยเขาจะนับให้ตรงตามความเป็นมงคลนะในเรื่องที่แตกต่างกันบางอย่างตั้งความเป็นมงคลนะครับตามข้อไม้ไผ่ตามเรื่องของการค้าขายโชคลาภนะ บางอย่างตั้งตามเรื่องของอำนาจบารมี บางอย่างตั้งไปตามขั้นนะหมายถึงว่าขั้นยศชั้นยศอะไรต่างๆเนี่ย เขาท่านนับตลอดนะแต่ผมไม่รู้แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าผมเป็นคนทำไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำ นะผมก็นำมาเสนอเฉยๆนะครับหัวเป็นหัวตะกั่วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อรอห้านะครับ นะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานต่างๆเนี่ยแข็งแกร่งดีนะครับผมจะเลือกเฉพาะไม้ไผ่เปรงที่ชี้ไปทางทิศเหนือเท่านั้นนะครับนะในป่าป่าหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่ลำนะที่ชี้ไปทางทิศเหนือพอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เอามาดัดด้วยความร้อนนะครับเนี่ยนะ ดัดด้วยความร้อนก็จะตรงแล้วก็ใช้งานได้ดีเนาะแข็งนะครับคุณผู้ชมด้วยความที่ข้อถี่ก็เลยทำให้ตัวไม้แข็งแกร่งแล้วก็หักยากคุ้มค่านะ นะถ้าไม่ชอบลายนี้ก็มีอีกลายนะครับแล้วแต่นะ จะมีช้างสามเสียนก็มีนะ ช้างสามเสียนเนี่ย โอ้แต่หัวเหรียญนี่คือแบบ เก่านะคุณผู้ชมครับคือตอนตอนที่ทำเหรียญเนี่ยก็เห็นนะตั้งแต่ในพิธีแล้วครับว่า โดนแช่น้ำมงน้ำมนต์บ้างอะไรบ้าง <laughs> นะเดี๋ยวขัดออกได้เนาะนะถ้าใครจะรับนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ ขัดออกหรือจะไม่ขัดก็ได้นะเป็นน้ำมนต์นะคุณผู้ชมเป็นคราบน้ำมนต์แช่ผมก็ไม่รู้ยังไงนะ เป็นค่าน้ำมนต์นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะสิบแปดข้อนะวันนี้ ช้างสามเสียนมีหนึ่งชิ้นนะครับผมเนี่ย พันสามเหมือนกันนะครับ หรืออีกชิ้นหนึ่งอันนี้จะเป็นจักรครับนะ หัวแบบจักรเนาะ มีช้างอยู่ตรงกลางแล้วหัวแบบจักรนะครับผม ว้ารอบนี้แช่น้ำมนต์แล้วสนิมขึ้นแฮะ นะ เดี๋ยวยังไงจะลองดูตามเหมาะสมนะครับถ้าถ้ายังไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาประดับร้านไว้เลยนะครับเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ นะแต่ไม้ไผ่ครับสวยดีอะไรดีนะครับแต่สิ่งเดียวนะเหรียญ ขึ้นสนิมนะครับนะไม่เป็นไรนะครับชิ้นละพันสามนะครับใครจะรับติดต่อได้เลยนะฮะ หรือถ้าเกิดว่า อยากได้แบบสั้นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ซ่อนมีดเนาะซ่อนมีด หัวท้องเหลืองซ่อนมีดนะครับนี่ก็พันสามนะครับ นะ หรือจะเอาเขี้ยวหมูป่าอันนี้นะครับเหลือชิ้นเดียวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยหมดแล้วนะ อ้าวหมูป่าไม่มีซ่อนมีดฮะ ชิ้นนี้ไม่มีซ่อนมีดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดึงกันนะ อ๋อมีมีมีซ่อนมีดครับนี่ ซ่อนมีดด้วยนะครับนี่ นะพันสามเหมือนกันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้จะมีในส่วนของวัตถุมงคลเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ก่อนนะครับ จริงๆผมได้ มีดหมออีกรุ่นหนึ่งมาครับคุณผู้ชมเป็นเขากระพี้เขาเรียกไม้กระพี้ควายนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากมากมีแค่สิบสองเล่มเท่านั้นในการจะสร้าง นะไม่รู้ว่าจะมาถึงวันนี้ไหมนะใครอยากรู้ก่อนขอถามคุณแม่ได้เลยครับแต่ว่าแพงนะ เล่มนึงน่าจะประมาณสักแปดเก้าพันนะคุณผู้ชมเพราะว่าปิดมาราคาสูงนะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งจะเป็นเล่มเล็ก อันมีหนึ่งร้อยหนึ่งเล่มนะครับผมเล่มละหมื่นประมาณหมื่นพันถึงหนึ่งหมื่นนะครับ นะอันนั้นปิดมาราคาก็ก็ถือว่าดีนะถ้าเทียบกับที่อื่นก็คือราคาเบากว่าที่อื่นที่ปิดมารอบไอตัวเล่มหมื่นกว่านะครับผมนะนะอันนี้คือเบากว่าที่อื่นนะที่ผมปิดมาถือว่าโชคดีอยู่ยังพอมีกำไรให้ผมบ้างเล่มนั้นนะนะแต่ว่าก็เขากับพี่ควายเนี่ยปิดมาราคาสูงเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีนะครับผมนะ อ่ะท่านใดสนใจเล่มนี้นะครับคุณผู้ชมก็ เป็นมีดปีนะครับผมไซส์เจ็ดนิ้วนะเล่มนี้ เจ็ดพัน นะครับ เนี่ยนะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะด้ามกระดูกนะครับใครที่แบบไปด้ามงาไม่ไหวรู้สึกว่าด้ามงาหนักไปนะครับผมค่อยๆเก็บเงินเล่มนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม นะ บางคนยังมีอยู่นะครับนะขอผ่อน <laughs> ผ่อนผมผมก็โอเคครับไม่มีปัญหานะเข้าใจนะถ้าผมอยากได้ผมก็ขอผ่อนนะถ้ามันแพงอ่ะนะ จ่ายกันไปนะครับผ่อนสามเดือนนะหรือว่าสองเดือนหรือหรือผ่อนกี่วันก็ว่าไปนะครับนะ มีนะครับมีเหมือนกันแต่ไม่ได้เปิดเยอะครับถ้าผ่อนมากๆแล้วผมก็ไม่จะไม่ไหวเหมือนกัน นะเพราะว่าผมเองก็ ต้องหมุนเงิน แต่ <laughs> ก็เปิดมีมีนะครับมีบางคนมีผ่อนอยู่เหมือนกันนะ นะก็ให้บ้างนะครับให้บ้าง นะ นะ แล้วก็ตำรวจสร้างยังอยู่นะครับผมอันนี้โค้ดเหรอโค้ดตัวเลขเหรอ แปดสี่แปดหกเหรอครับหรือใบหวยแม่หรือยังไงเนี่ย <laughs> แม่ใบหวยเหรอ สามพันห้านะครับเล่มนี้ นะนี่ อ๋อสี่แปดหกครับแม่ต่อโค้ดตัวเลขไว้ด้วยนะนะเล่มนี้ รุ่นตำรวจสร้างนะครับมีโล่เข็นมีอะไรนะครับคุณผู้ชม หายากเด้อยามนี้เอามาให้ได้แล้ว <laughs> หลายคนบอกว่า รอก่อนรอก่อนระวังหมดเด้อเพราะว่าคราวที่แล้วคุณผู้ชมก็จำได้ไหมว่าหายไปช่วงนึงเลยนะครับที่ผมตามหาแต่หาไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวราคาขึ้นมาอีกรอบก็ก็ก็ดีนะผมถือไว้ก็ก็ดี <laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าต้องการเงินต้องการทองนะล่าสุดรถเสียไปซ่อมรถมาหมดไปห้าหมื่นกว่าบาทนะครับโอ้พระเจ้านะ เล่มนี้ จากนารายณ์ครับทรงปรีกุ้ง นะปีหกสามนะสองพันเก้า โหล่าสุดคุณผู้ชมผมไปพยายามติดต่อมีดหมอของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนมานะครับ เล่มนั้นอ่ะผมติดต่อมาอยู่ที่หมื่นสี่นะครับผมนะกะว่าเอามาทำคลิปวิดีโอแล้วใครจะบูชาต่อก็ว่ากันไป ไม่ได้นะครับผม นะไม่ได้ ไม่ได้เนื่องจากว่ามีคนที่เขาตอนนั้นคือเป็นการปิดประมูลนะนะนะฮะหมื่นสี่แล้วยังไม่ได้นะไปจบที่หมื่นหมื่นเจ็ดนะฮะ <laughs> ยอมเลยไม่ไหวนะเล่มนั้น นะแต่ถ้าเกิดจากนารายณ์เล่มที่ผมถืออยู่นี่ครับนะสองพันเก้านะใครอยากได้ติดต่อได้เลยนะครับทรงปรีกุ้งเนี่ย ตอนนี้มีดหมอหลวงพ่อพัดก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าก็โอเคนะพอรับได้ ส่วนใหญ่ติดจองนะเล่มนี้ปี ปีหกห้าคุณผู้ชมอันนี้แค่พันห้านะครับ จากนารายณ์ปีหกห้า รับประกันแท้ให้ทุกชิ้นนะครับนะไม่ต้องห่วง รับประกันแท้ให้ นะจากนารายณ์เล่มนี้ พูดคุยนะเน้นพูดคุยบอกแล้วเน้นพูดคุยนะวันนี้ แค่ ว่าคนที่ส่งมาป้ากระปาไปครึ่งคลิปแล้วนะครับ <laughs> เล่มนี้สี่เก้าเก้าครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นการเลเซอร์ใบมีดเนาะซีลเดิมเหลือแค่สองเล่มก็เลยไม่อยากแกะซีลนะครับคุณผู้ชม ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะครับ นะองค์ นี่จะเป็นพันเก้านะครับองค์พระพรหมนะไซส์ขนาด สองจุดห้า นิ้วถึงสามนิ้วมีอยู่นะครับเนี่ยนะ แล้วก็พญานาคเล่มเล็กนะครับผม พันห้าร้อย โอเคนะครับผม ของหลวงพ่อพัดเนาะนะโซนนี้อ่ะคุณผู้ชมครับผมว่าเดี๋ยววันนี้เราเพียงพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ผมกำลังเดินทางอยู่ด้วยคิดว่าน่าจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำคลิปวิดีโอเนาะเดี๋ยวผมเจออะไรเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผมร่ำรวยทุกคนครับ